สวัสดีครับ เราอยู่กับช่องประเสริฐน้ำดิน Channel เนาะวันนี้ฝนหลงฤดูมาแล้ว ถือว่า เย็นๆประมาณห้าโมงเย็นฝนตก ก็ถือว่าเข้าหน้าหนาวแต่ฝนตกเนาะในพื้นที่ ตำบลเขาพระจังหวัดนครนายก เราก็ เก็บภาพบรรยากาศตอนฝนตกหลงฤดูเดือนสิบสองแล้วที่ หาได้ยากมากที่ฝนตกลงมา เราจึงเก็บภาพบรรยากาศทำที่ ฝนกำลังตกอยู่นี้อยู่ในช่วงนี้มาฝากทุกท่านเนาะ เราคิดว่าแต่ฝนจะหมดแล้ว แต่ฝนก็ยังมีอยู่ ก็ถือว่าสร้างความชุ่มฉ่ำชุ่มเย็นให้กับ สัตว์เล็กสัตว์น้อยโดยเฉพาะต้นไม้ แล้วก็ สิ่งมีชีวิตที่อยู่ตามท้องนาแล้วก็บริเวณสระน้ำหนองปูหนองปลาเราก็จะ ได้รับความชุ่มฉ่ำจากสายฝน ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายทางธรรมชาติทาง ฤดูกาลที่แตกต่างจากฤดูฝน แล้วก็เป็นฤดูหนาวที่ฝนตกก็ทำให้ เห็นว่าโลกของเรามีการเปลี่ยนแปลงไป ไม่เป็นไปตามฤดูกาลเหมือนเมื่อก่อนมากขึ้นเนาะน้อยนักที่จะเป็นฝนตกนะครับ ในช่วงเดือนสิบสองจะเข้าเดือนหนึ่งหรือเดือนอ้ายภาษาไทยของเราเนาะ ก็ถือว่า บรรยากาศที่แตกต่างแบบนี้เราจึงเก็บบรรยากาศมาฝากทุกท่านให้เห็นถึงธรรมชาติที่ฝนตกในเย็นนี้ประมาณสักห้าโมงเย็นวันที่สิบสามพฤศจิกายนนี่แหละครับสามสามพฤศจิกายนในบ้านเกาะกระชายเขาพระจังหวัดนครนายกแล้วท้องนาทางโน้นก็ฝนก็ตกชุ่มฉ่ำสีเขียว สระน้ำของเราสระบัวของเราก็ ฝนก็ลงมาดอกบัวก็รับสายน้ำสายฝนเนาะก็ถือว่า ต่างทุกอย่างก็ได้รับสิ่งที่เป็นธรรมชาติ ให้เราได้เห็นความงดงามที่เกิดขึ้นอยู่คือเรื่องเก็บมาฝากทุกท่านได้ชมไปพร้อมๆกันนะครับสำหรับฝนที่กำลังตกอยู่ในขณะนี้ครับ แบบนี้เองบรรยากาศแบบนี้เองความเย็นชุ่มฉ่ำความ ขอจากสายฝนก็ทำให้เรารู้สึก ได้รับฝน จากลมทำให้อากาศเย็นเมื่อกลางวันเนี่ยอบอ้าวไปหน่อยก็ไปไหนก็ร้อนคนก็บ่นว่ามันร้อนแดดจัดเนาะฝนตกลงมาเออ ทำให้เห็นถึงแบบธรรมชาติเองก็ มีปรากฏการณ์ต่างๆที่แตกต่างกัน เราจึงเก็บมาฝากแต่แต่ละพื้นที่ก็แตกต่างกันไปแต่ว่าในภาคกลางก็มี แนวโน้มว่าฝนจะตกไปทั่ว ในส่วนทางภาคกลางนี่ก็จะมีโอกาสที่ฝนจะตกมากกว่าภาคภาคอื่นๆโดยเฉพาะภาคใต้ก็จะตกมากขึ้นเนาะ ก็ถือว่าเป็นการอยู่ใต้ฟ้าก็ได้รับน้ำฝนก็ถือว่าเป็นของขวัญจากธรรมชาติของขวัญที่จะเป็นสายฝนแม้ว่าจะเป็นต่างฤดูกาลแต่ก็ทำให้เราได้ สัมผัสกับบรรยากาศ คล้ายกับฤดูฝนนั่งดูฝนตกลงมาโรยรินสายฝนลงมาก็ทำให้เราได้ รับความชุ่มฉ่ำชุ่มเย็น กับสายลมแล้วก็น้ำฝนไปด้วยก็ถือว่าเรามาได้รับ ไอเย็นเย็นๆจากทั้งสายลมแล้วก็น้ำฝนเนาะ ตอนนี้พาทุกท่านพาชมธรรมชาติที่ อ่าสระน้ำแล้วก็ท้องทุ่งนาไปนู่นให้ดูไปดูว่าฝนก็กำลังเทสาดลงมาทำหน้าที่ของเขาเนาะ เทสายฝนลงมาโปรปลายลงมาก็ทำให้เราเห็นถึงว่าเออธรรมชาติเองก็มีการจัดสรรจัดการโดยหลักของนิเวศ ธรรมชาติ ฟ้าฝนก็อยู่คู่กัน ก็ เขาก็ทำหน้าที่ของเขา เราในฐานะที่เป็นมนุษย์เป็น ระบบนิเวศหนึ่งหนึ่งของสิ่งแวดล้อม เราก็ต้องอยู่ ตามกติกาของระบบนิเวศที่เกิดขึ้นวัฏจักรที่เกิดขึ้นในในโลกใบนี้เนาะครับ นะเราเก็บฝนหลงฤดูมาฝากทุกท่าน ให้ชมไปพร้อมๆกันในช่วงนี้เนาะช่วงห้าโมงเย็นกว่าๆแล้วตอนนี้จะห้าโมงครึ่งแล้วแหละ ก็จวนจะห้าโมงครึ่งแล้วก็ ไม่พลาดที่จะเก็บมาฝากทุกท่านได้ชมตอนนี้ฝนก็เริ่มตกหนักขึ้นเรื่อยๆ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 ดูดิดูจะจะซูมให้ทุกท่านได้ได้ชมกันเนาะสายฝนเองก็หลั่งไหลเทสาดลงมา ทั้งลงในน้ำสระน้ำปูปลาก็ได้รับสายฝนก็ดีใจนี่ก็ถือว่า คนสัตว์ก็ได้รับน้ำฝนก็มีทั้งดีใจและเสียใจเพราะว่าที่ว่าเสียใจบางทีค้าขายในช่วงนี้อยู่ตามตลาดนัดหรือชุมชนก็ได้รับฝนตกบางคนก็ไม่ได้เตรียมร่มมาก็ต้องวิ่งเก็บข้าวของก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นเรื่องของเสียใจแต่ว่าในส่วนของที่อยู่ในธรรมชาติสัตว์เล็กสัตว์น้อย ที่อยู่ในระบบนิเวศธรรมชาติเมื่อได้รับสายน้ำสายฝนต่างก็ มีความดีใจหรือว่า เขาเรียกว่า ความ ชุ่มฉ่ำมาเยือนแล้วก็ทำให้สัตว์เล็กสัตว์น้อยมีตื่นเต้นธรรมดาเนาะเขาก็มารับพลังจากน้ำฝนจากความชุ่มเย็น ตามปกติของเขาที่เขาเคยได้รับอยู่แล้วในส่วนฐานะของมนุษย์เองก็ต้อง อยู่กับน้ำฝนอย่างนี้ไป ตามกติกาของระบบนิเวศอยู่แล้วนะครับนี่แหละเป็นกฎเกณฑ์ของธรรมชาติที่เราต้องอยู่ร่วมกันครับ ตอนนี้ฝนก็หนักๆหยุดหยุดหยุดหนักๆหยุดหยุดตกตกเนี่ยหนักๆหยุดหยุดตกตกลงมาเทลงมาสาดลงมาเนาะ ก็ทำให้เราได้เห็นความชุ่มฉ่ำของสายน้ำสายฝนที่เราไม่พลาดบรรยากาศที่ฝนหลงฤดูแล้วทำไมฝนถึงตกมาชุ่มฉ่ำได้อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นโชคดีของเราเมื่อกลางวันมันร้อนเราก็ได้ช่างความชุ่มฉ่ำของเรา มาโดยไวเนาะก็ขอ สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าเก็บตกมาจากสายฝนในพื้นที่ตำบลเขาพระอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนี้เองฝนตกวันนี้ถือว่าเป็นนิมิต ที่ดีทางธรรมชาติที่เราได้รับน้ำฝนหลังจากที่ฝนไม่ตกมาเป็นเดือนแล้วส่วนฤดูมันเข้าฤดูหนาวแล้ว ปลายฝนต้นหนาวก็เลยมาแล้วลอยกระทงก็เลยมาแล้วก็ถือเป็นเดือนอ้ายแล้วก็ถือว่า เป็นเรื่องที่เราต้อง แปลกแตกต่างไปนิดนึงจากปกติของสถานการณ์เนาะตอนนี้มีน้องนกบินโฉบลงมาแล้วน่าจะเป็นนกกระยางหรือนก บินออกมาเห็นน้ำฝนฝนตกก็ถือว่าจึงเก็บบรรยากาศแบบธรรมชาติฝนตกมาฝากทุกท่านเนาะหากมีอะไรผิดพลาดประการใดขออภัยบรรยากาศนี้ด้วยครับสำหรับคลิป ฝนหลงฤดูฝนหลงฤดูมาฝากทุกท่าน เมื่อตกลงมาก็สร้างความชุ่มฉ่ำชุ่มชื้นให้กับธรรมชาติสัตว์เล็กสัตว์สัตว์น้อยเนาะ ท้องนาท้องไร่ที่ได้รับน้ำฝนก็หญ้าต่างๆก็เขียวขจีขึ้นมาให้เป็นอาหารสัตว์น้องวัวน้องควายต่อไปก็ขอคลิปสำหรับคลิปนี้ก็ขอ จบลงไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปฝนหลงฤดูนะครับขอจบลงไปเท่านี้ก่อนนะครับหากมีอะไรผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยสำหรับ คลิปฝนหลงฤดูอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องพุทธเกษตรHomdin Channel นะครับหากมีอะไรผิดพลาดประการนี้ด้วยนะครับ ปุนปูน